ครับสวัสดีพามาเบิ่งอีคลิปครับอี อี พี อันนี้ ผมจะพาเบิ่งตัวนี้ก็ต่ออุ้มนะครับ อันนี้ยืด ยืดท่อแล้วครับเรียบร้อยแล้วครับตัวนี้ นะครับ ยืดท่อแล้วจะเป็นลักษณะนี้ครับข้างปลายมันครับขันน็อตครับสองตัวครับเพื่อ อ่าบ่ให้มันโกงครับโกงกลางขันตึงไว้ครับ ตัวนี้ก็ได้ผลครับตัวนี้ก็ต่อออกมาประมาณ เจ็ดสิบเซนครับ ครับ ลักษณะเป็นแนวนี้ครับตัวนี้ก็ ทำการ ตัวนี้ที่ทำการขยายอุ้มจักหน่อยครับเพราะว่า บางทีมันไปไกลครับ อุ้มหน่อยมัน มันพอกระเทินครับ ตัวนี้กำลังดัดแปลงครับ ตัวนี้ก็บ่ได้ ต่อยังไรครับแค่ยืดออกซื่อครับ ตัวนี้ก็ เขามันจะมักลงมานี่ครับมันจะมาติดนี่ครับเวลาเขาเปลือกครับ เขาที่มันเป็นอ่า ที่มันเปียกน้ำครับมันจะมาค่ายเป็นอีคอนครับผมก็เลยทำการตัดต่อครับใช้ไม้ กำลังครับ นี่ครับทางอุ้ม เอาลงมาแล้วครับ เพื่อที่ได้ ขยายอุ้มอีกจักหน่อยครับ ตัวนี้ก็เกี่ยวทรง เป็นทางอุ้มเรียบร้อยแล้วครับ ครับกำลัง กำลังตัดครับ ไปเจอกัน อี พี ต่อไปนะครับ ที่ท้ายอัปเดตให้เบิ่งว่ามัน สมบูรณ์แล้วสิเป็นจั่งใดครับ